เอาละครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาประกาศคนที่ได้รหัสผลมังกรถาวรไปนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสไก่ตันเนาะ ก็รหัสไก่ตันผมได้บอกทุกคนไปแล้วนะครับ ว่ากติกาคือคอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับ แล้วผมก็ได้ 5 เหตุผลที่น่าสนใจ แล้วก็ผมจะมาทำการสุ่ม เอาอันดับแรกก็ประกาศผู้โชคดีสำหรับคนที่ได้ไก่ตันก่อนเลยนะครับ ใครอยู่รอดในวงล้อนี้เป็นคนสุดท้ายก็คือคนที่จะได้รับรหัสไก่ตันไปนะ ไก่ตันผลเสือในกล่องนะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มารุ้นกันเลยนะครับว่า 5 คนนี้ใครจะได้ไปนะครับ สองคนสุดท้ายสองคนนี้ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็คือคนที่จะได้รหัสไก่ตันอันนี้ไปนะฮะ มาดูว่าใครจะได้ว่ายังไงจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับผม อดไปนะสำหรับทางด้านคนนี้ คนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็คือใครเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ทักมาหาผมเลยนะ เดี๋ยวผมส่งรหัสไปให้นะคนดูนี่เลยฮะคนที่ได้ไก่ตันของเราไป โอเค อย่าลืมติดต่อทักมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมด้วยนะครับ เพื่อมายืนยันตัวตนเนาะแล้วผมจะได้ส่งรหัสไป มาแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วคนที่จะได้รหัสผลมังกรไป ผมก็ได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาประกาศว่าใครได้ไปนะครับ แล้วเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมทักกลับมาด้วยนะครับ คนที่ได้ไปก็คือนี่เลยคนดู คนนี้นะ โอ้โห แล้วเขายังทำตามกติกาเรียบร้อยครบทุกอย่าง ถือว่าถูกต้องนะ ถ้าน้องเห็นคลิปนี้แล้วน้องทักมาหาพี่เลยเดี๋ยวพี่ส่งรหัสให้ ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รหัสผลมังกรถาวรไปนะครับ น้องคนนี้อย่าลืมติดต่อทักมาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้าถ้าผมมีรหัสมาแจกอีกก็อย่าลืมติดตามดูผลงานผมด้วยนะ ฝากติดตามแล้วก็ทุกผลงานของผมฝากกดไลค์ให้ทุกคลิปด้วยนะคนดูเพื่อที่จะไม่ได้พลาดกิจกรรมแบบนี้อีกนะถ้ามีเนาะเอาเป็นว่าผมจะพยายามหามาแจกให้คลิปหน้าเจอกันใหม่